ไป ไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้ ดีเก ขวาเอมันต่อขวา ขวา ขวา ผู้ยัก เอาพร้อมจะรู้เอา ยกที่หนึ่ง โตกับไอ้พระ โตต่อยขวา โตต่อยขวา เอ้เละมาแล้วเนี่ยเละมาแล้วเนี่ยเละเลยนะ เนี่ยเละมาแล้วเนี่ยเละมาแล้วเนี่ย ไอ้ช้าต่อยขวาโตต่อยขวาต่อยขวา
เอาละครับแลกกันแล้วแลกกันแล้วแลกกันแล้ว ก่อนรัดฟัดเวียง
เอามา
อ่าหัวออกนอกเวทีไป
แยกกันแยกกัน
น้ำเงินมันติดนวมนะนวมมันเป็นอะไรไม่รู้
เอาชก ครับพี่ เอ้เละมาแล้วเนี่ยเละมาแล้วเนี่ย
โดนขวานะครับโดนขวาของแดงเข้าไปล่วงไปทีหนึ่ง หมัดซ้ายมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับน้ำเงินนะครับ
อ่าไม่มีไม่มีต่อยต่อ อ้าว มันต่อยแล้วก็ชกเลย
มัดขว้างควายครับมัดขว้างควาย
ออกปั๊บปั๊บ เอาเฮ้ย แยกแยกแยก แยกกันก่อน ไม่ต้องยืนคุย ต่อยขวา
น้ำเงินยังทำอะไรแดงไม่ได้นะครับรู้สึกว่าแดงจะได้อาวุธกว่านะครับ
เจ้าเจ้าเจ้าอยู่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 
หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่ง
เอ้า พร้อม
ยกที่สอง อะไรครับเกิดอะไรขึ้นยอมแล้วเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วแต่ว่า มันกำลังคุยกันอยู่ว่าจะสู้ไม่สู้จะเอาไม่เอา ไอ้ช้าบอกมันจะทำกูแรงนะ ไอ้โปบอกนี่เดี๋ยวกูจะต่อยสักทีมันร่วงเลย
อ่าคุยอะไรกันไม่รู้นะครับตอนนี้
เป้งเข้าไปต่อยเข้าไปต่อยขวาต่อยขวาสามสี่ห้าหก
บนเวทีไม่มีคำว่าเพื่อนนะครับ
เดี๋ยว อย่าหันหลังดิ อย่าหันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำเงินมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับ
อย่าอย่าหันหลังอย่าหันหลังต่อยได้หน้า เดี๋ยวน็อกนะ อย่าต่อยท้ายทอยอย่าต่อยท้ายทอย ไม่เอาไม่เอา ต่อยข้างหน้าเออต่อยข้างหน้าได้ เอากรรมการกรรมการดูด้วยกรรมการดูด้วยแยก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  โอ้ โห โหโหโห
เอาละตอนนี้จะไม่ยอมแยกแล้วนะครับ
เดี๋ยวฟังด้วยฟังด้วย ฟังด้วยนะ เวลากรรมการให้
เอาจริงๆเอาจริงๆใส่เลย เจาะยางครับ
เอาแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
อ่าน้ำเงินสู้แล้วครับน้ำเงินสู้แล้ว
เละไปแล้วเนี่ยเละ
เข่าอ่อนนะครับเข่าอ่อน
หมดยกหมดยก หมดยกหมดยก หมดยกยัง หมดยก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 